คลิปนี้เรามาดูแนวทางการแก้ปัญหานาฬิกา smart watch ไม่ตอบสนองกันนะครับ เวลาใช้งานปกติเวลาเราพลิกข้อมือเนี่ยมันจะโชว์นาฬิกาขึ้นมาใช่ไหมเพื่อให้เราดูเวลา หรืออาจจะกดปุ่มด้านข้างนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ตอบสนอง อ่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ลองแก้ปัญหาเบื้องต้นด้วยตัวเองนะครับ ขั้นแรกเลยไปที่แอปที่เราใช้ควบคุมนาฬิกานะครับอ่าปกตินาฬิกาทุกตัวมันจะมีแอปควบคุมใช่ไหมเนี่ยเช่นตอนนี้ผมเปิด เปิดบลูทูธแล้วก็ยังปรากฏว่ายังเชื่อมต่อนาฬิกาได้นะครับ บอกว่านาฬิกามีแบตเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยนะครับ บางทีมันเกิดจากตัวนาฬิกามันรวนนะครับ เนื่องจากว่าเราเปลี่ยนธีม ทีนี้ในการแก้ไขปัญหานะครับ เราจะรีเซ็ตการทำงานของตัว smart watch เนี่ยผ่านแอปตัวนี้นะนะครับ ลองเลื่อนดูในแอปที่เราใช้ควบคุมนะครับเนี่ยมันจะมีคำว่าการตั้งค่าหรือการตั้งค่าอื่นๆ เสร็จแล้วนะครับ ลองเลื่อนดูมันจะต้องมีคำว่ารีเซ็ตนะ เพื่อสั่งให้นาฬิกาเนี่ยมันรีเซ็ตการทำงานนะครับ เช่นตัวนี้มันจะมีคำว่ารีเซ็ตเห็นไหมอ่า ให้เรากดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าที่รีเซ็ตเลย จากนั้นกดตกลงครับ หลังจากนั้นนะครับ สังเกตที่นาฬิกาเห็นไหมขึ้นมาเองละนะครับอ่าสำหรับท่านไหนที่เจอปัญหานะครับ ก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเอาใส่มือนะครับ ทีนี้ลองพลิกดู ปกติมันจะสลิปลงนะครับ อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับเนี่ยสลิปลงแล้ว เราพลิกปั๊บเนี่ยก็จะขึ้นมาแบบนี้ อ่า เพราะว่าตัว smart watch เนี่ยมันจะอาศัยการการการเคลื่อนที่อะเนาะนะครับ เพื่อให้เราได้ดูเวลา เช่นเราพลิกข้อมือมาดูเนี่ย มันก็จะโชว์ขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับ ของใครที่ทำแล้วไม่ได้ อันนี้ก็ต้องติดต่อช่างนะครับ หรือส่งศูนย์นะ โอเคครับ ขอบคุณครับ